โอ้ย
จัดการเลยนัด
โซยอ่ะ
ห้าว ห้าวห้าวอยากลอง
เฮ้ยมันต้องดุกดิกในปากให้นอนนะพี่
เขาต้องเก็บกินนอกจานไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ ท่านก็วางอย่างนี้ดินี่ไงนี่ไงมาแล้ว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 เออมาแล้วมาแล้ว
เออ มาแล้วมาแล้ว
มันหวานเนาะ
ความรู้สึก
นี่ดีกว่าพี่ผมว่าเนี่ยนี่เด็ด
เนี่ย
อันเนี้ยผมว่าเด็ดสุดแล้ว
ของโปรดกูเลย
มีเลือดด้วย ฉ่ำๆนะ
โอ้เปรี้ยวปาก
ส้มปากอะ
ได้เลยนะ
สุดยอดครับ
โอ้ ลุงมีข้าวเหนียวป่ะเนี่ย
มัน
<laughs> ลุงมีข้าวเหนียวเปล่า ลุงมีข้าวเหนียวเปล่า มีข้าวเหนียวเปล่า
เอาอันนี้ มีห่อเดียวนี่ให้เลย
อ๋อโอ้ มีห่อหนึ่งให้เลยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับลุง
โอ้ยขอบคุณครับ
นี่นะ โอ้ก้อยกุ้งเลยก้อย
ก้อยกุ้ง
เอาเลยครับ
ลอง
จัดเลยเมื่อกี้สดๆเลยเมื่อกี้นะครับ
ลอง
โอ
ซื้อมาเมื่อกี้เนี่ย
้ คือเป็นตาเสียบเลยเนาะ
ตอนแรกกะว่าให้เขาแยกไอ้ กุ้งกับน้ำมา กะเอามา ดุนดิ้นที่นี่อ่ะ
มาขยำนี่ โอ้ดู
บ้าแกจัดรวมมาให้เลย
โอเคน่ากิน
หวานดีหวานดี หวานกุ้ง ว้ายฟินแฮะ
โอ้
ฟินแบบฟิน
นานๆทีได้กินนะ
แม่นี่เลย
มักคักผมนี่มักคัก มักแหงมักแหง
ตัวนี้ขมบ่นี่ขมบ่
ไม่ค่อยขม
เนี่ยคำหนึ่งก็พอ
ว้ายอีสานเนาะอีสานมันเฮาเนาะ
ถ้าไม่ ได้เห็นแล้วไหม
ส้มแคลส้มแคล
มัน
อดใจไม่ไหว
ไม่อยากพลาดเลย เอาอีกนิดหนึ่งนะ
เอาเลยนะลุงดอม
ไอ้